ในขณะที่ทุกคนกำลังฟาดฟันศัตรูอย่างเมามันใน Elden Ring ผมก็มาอยู่ในเกมนี้ครับ Thief Simulator ก็ได้เวลาแล้วครับที่ผมจะต้องมาลองเป็นโจรดูบ้าง Disclaimer ถึงแม้ว่าในเกมจะให้คุณเป็นโจร แต่ไม่ได้หมายความว่าชีวิตจริงคุณจะเป็นโจรนะครับเป็นคนดีทุกคนจุ๊บๆพังรั้วใช่ไหมครับ ว้าว โอเค มีคน ไม่เป็นไรครับ ความสามารถในการเล่นเกม stealth ของผมนั้นสูงมาก ใช่แล้ว มีคนอยู่อะแล้วเข้าไปทุบได้ไหม โอเค เขาไม่เห็น มึงจะโทรมาทำไม พังกระจกเหรอแล้วคนบ้านข้างๆยังไม่ได้ยินเหรอวะ เอาเป็นว่าอาช่างแม่งมึงบอกอะไรมากูทำตามนั้น โอเค อู้เงิน โอเค โอ้ย โอเค ขโมยแม่งทุกอย่างอะ เอ๊ะแต่จริงๆคือพวกรองเท้าพวกอะไรพวกนี้น่าเอาไปขายมากกว่าอีกนะคุณ เออ โทรมาจังเลย
Time to bail.
โอเค สวัสดีครับ การปล้นครั้งแรกของเราต้องไม่กระตกกระตากครับ คือไง โอเค get in the car เย้ ผ่านแล้วใช่ไหม เรียบร้อย easy ว่ะ โอ้ยมึงก็โทรมาจังเลยวินนี่ โอเค เรามาถึง pawn shop แล้วครับ ไม่ใช่ P O R N แต่เป็น P A W N ครับ ว่าไงเพื่อน
Welcome back.
เอาละขายหม้อ ขาย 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 โอเค ขายเรียบร้อยเจอกันเพื่อน
It's time for Greenview one oh nine. Get me that T V and don't pawn it off.
โอเค ถ้ามึงอยากได้ทีวี มึงไม่เอาเงินไปซื้อทีวีวะ ทำไมต้องไปปล้นทีวีด้วยนะ ถ้าคุณปล้นเงินมาแล้วเอาไปซื้อทีวีเนี่ย สมองใหญ่ <laughs> เอาละ นี่ไง มีจุดที่พังง่าย ไม่อยากทำลายข้าวของบ้านคนอื่นเลยคุณ แต่ว่าไม่เป็นไร มันเก่าละ เดี๋ยวไปสร้างใหม่นะ โอเค ยกเขากันตอนวันเนี่ยครับ กลางวันแสกๆ โอเค ไม่มีใครเห็น สบายมากหวานหมู เอาละภารกิจลุล่วง แรงเอส มีคนจ้างงานครับ ให้ไปทุบจานพวกแม่งให้หมด ทำไมวะ ทำไมต้องเป็นจานวะ
Okay.
มันจานที่มีค่าขนาดนั้นเลยวะ มารับงานไป หลังนี้หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวมันคือหลังเดิมนี่ นี่น่าสงสารนะเนี่ย เจอโดนเราอีกรอบนึงเนี่ย โอเค อ๋อขอโทษครับ ขับรถเร็วเกินไปไม่ดีนะครับทุกคนโอเค นั่นใช่ไหมบ้านที่หมายเลขหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
There's a box in there. Wait for them to leave and get me that box.
โอ้ให้ไปขโมยกล่องรอเขาไปก่อนแล้วถึงค่อยเอาไปเอากล่องได้
Six and a half hours later.
โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค โอเคประตูได้ถูกปลดล็อก โอเคกล่อง ข้ามถนนนะครับ อ้าวสวัสดีลูกพี่ ไปไหนพี่ โอเคคนที่นี่เขามีอัธยาศัยดีจังเลยครับไอ้กล่องที่เราไปขโมยมามันคือกล่องที่ของข้างในมันน่าสงสัยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะฮะในกล่องมีอะไรเพื่อน เราต้องบุกไปเรื่อยๆใช่ไหมเป้าหมายต่อไปคือบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองเดอะวัตสัน โอเคหนึ่งหนึ่งสอง ต้องเข้าทางหลังบ้านใช่ไหม โอเคเรียบร้อย โอเค หลังบ้านนี้ใช่ไหมล็อกพิกง่าย เรียบร้อยโอเค อ่า coffee machine โอเค ทุบกระจกใช่ไหม โอ้ fuck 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 ตำรวจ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 ซ่อนเร็ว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 โอเค ไอ้แม่งมีสัญญาณกันขโมยตำรวจมาแล้ว มาเร็วจริงๆเลยดีครับดีนี่เห็นไหมครับคุณนี่นี่ก็เป็นบทเรียนนะครับว่าถ้าเกิดคุณติดสัญญาณกันขโมยแล้วก็ตำรวจก็จะสามารถมาถึงที่ได้เร็วไวมันเป็นการรักษาความปลอดภัยของบ้านคุณเองนี่เป็นไงมึงรีบไปได้แล้วตำรวจโอเคดาวหมด ตื้อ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  ใช่ครับจอดรถอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่มันดูไม่น่าสงสัยเลย ใช่และด้วยความที่ดูไม่น่าสงสัยเนี่ยครับทำให้เราสามารถรอดกลับไปได้ง่ายอู้หูอย่างแรกคือเราต้องซื้อข้อมูลบ้านหมายเลขหนึ่งหนึ่งสามครับไม่มีคนอยู่บ้านตอนเก้าโมงถึงบ่ายสองไปกันดีกว่าเก้าโมงแล้ว โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยว่าการปล้นที่จริงมันเป็นยังไงปอลอชีวิตจริงผมไม่ได้เป็นโจรนะครับและผมก็ไม่ได้ปล้นสิทธิ์ของประชาชนที่ไหนมาด้วย ประตูได้ถูกปลดล็อก โอเคสวัสดีครับ โจรขึ้นบ้านเองครับมากลางวันโอ้เขาเปิดประตูหลังไว้ให้เราด้วยเขาเปิดหน้าต่างหลังไว้ให้เราด้วย ว้าวนาฬิกาปลุกไม่ต้องใช้หรอกเนาะเดี๋ยวนี้เขามีมือถือตั้งนาฬิกาปลุกกันได้แล้ว อู้เงิน ขอหน่อยนะครับ คราวหน้าใส่ไว้ในกระปุกหรือฝากธนาคารนี่มันสมัยไหนแล้ว นี่มันสังคมไร้เงินสดแล้วได้เวลาแล้วทุกคน โอเคในห้องรับแขกมีปรินเตอร์ แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องทำลายไอ้นี่เขาใช่ไหม เรียบร้อยภารกิจลุล่วง โอเค โอ้ชิตมีคนเห็น ฝาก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 มีคนเห็นมีคนเห็นถังขยะถังขยะถังขยะ ซ่อนสิโอเคสายตาพวกมึงดีจังอะฮะสอดส่องให้เพื่อนบ้านนะฮะเป็นคนดีนี่ใช่นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วครับนั่นคือสิ่งที่คุณควรทำครับในฐานะเพื่อนบ้านที่แสนดีแต่แต่บังเอิญว่าเกมนี้กูเป็นโจรไงพวกคุณนี่มีเพื่อนบ้านที่แสนดีจริงๆเลยครับ ดีครับดี เพื่อสังคมที่น่าอยู่ขึ้นเราควรจะมีอะไรแบบนี้ โอเคตำรวจไปแล้ว นะเป็นเรื่องดีเลยทีเดียวครับตำรวจไปแล้วตอนนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรา ขุนโจร แหมตำรวจนี่ดีจังเลยไม่เก็บหลักฐานด้วยโอเคเราสามารถยกเขาเครื่องปริ้นราคาแพงของเขามาได้ดีจริงๆเลยนะครับเอาละทีนี้เราก็ยกเครื่องปริ้นเข้าไปใส่ในหลังรถ เอ๊ะ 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 โอเคกูไม่เอาแล้วเครื่องปริ้น แล้วเจอกันทุกคนเจอกันในพวกเฮีย เอ้ยไม่ใช่เจอกันในพวกคนดี แม่งเอ้ย น่างุนงิดจริงๆสังคมนี่มันอะไรกันทำไมมีแต่คนดีแบบนี้ มันดีจริงๆ เฮ้ย จำไว้นะครับถ้าไม่อยากจะต้องมาลำบากอะไรแบบนี้ก็ใช้ชีวิตแบบสุจริตชนนะครับคนเราใช้ชีวิตแบบสุจริตชนได้ครับมีความภาคภูมิใจในการใช้ชีวิตของตัวเองครับทุกคน แม่ง หรือว่าจริงๆกูแค่ทำชั่วไม่ขึ้นวะ